นาย ณภัทรเขินหนักเล่าไปก็เขินไปทริปทัวร์ยุโรปกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคือโมเมนต์ดีๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่รักที่ไม่ว่าจะขยับไปไหนก็ถูกจับตามองไม่ขาดสายตาสำหรับคู่ของนาย ณภัทรเสียงสมบุญกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกซึ่งทั้งคู่นั้นตกลงสิ้นสุดสถานะเฟรนด์โซนขยับมาทำความรู้จักกันมากขึ้นหลังจากที่ฝ่ายชายได้สารภาพว่าชอบนางเอกสาวท่ามกลางแรงเชียร์จากแฟนคลับทั้งประเทศที่ลุ้นให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในขณะนี้ได้มีตาดีแอบเห็นนาย ณภัทรและใบเฟิร์นอยู่ด้วยกันและเดินโอบกันไปอีกก่อนหน้านี้อินสตาแกรมของทั้งสองคนก็ได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานเจี๊ยบทำชาวโซเชียลแหกคอมเมนต์แซวลอนดอนหวานมากเรียกว่า IG แทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะโดยภาพคู่นี้ถือเป็นภาพคู่แรกของการสารภาพความรู้สึกชอบครั้งแรกอีกด้วยล่าสุดหนุ่มนายให้สัมภาษณ์กับเพจดังถึงเรื่องทริป New Year New ใจที่ประเทศอังกฤษกับสกอตแลนด์เป็นยังไงบ้างโดยหนุ่มนายก็เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักสเต็ปความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆในความรู้สึกของเราทั้งคู่เป็นทริปประทับใจส่วนเรื่องสถานะเรียกแฟนได้หรือยังหรือจะมีโอกาสพิเศษขอเป็นแฟนไหมนั้น หนุ่มนายตอบว่าเอาจริงๆนะผมอยากจะจีบเขาต่อไปเรื่อยๆไม่ได้คิดเรื่องสถานะหรืออะไรแต่เราอยากทำให้เขาแฮปปี้และอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลยครับยังมีมาถามอีกนะว่า ผมดูรักมากหรอทำเอาหลายคนนั้นอยากจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่จ้าแบบนี้เขาเรียกว่ารักมากนะคะหนุ่มนายขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์และภาพจากนายและใบเฟิร์นและเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ